คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ประจำวันพุธที่ 2 เมษายน 2568 กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ 1 นะครับ ชุดเจาะครับจัดไป 01 06 0 76 17 67 แอดชอบส่วนตัวที่ 01 ครับวันนี้ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ